สวัสดีนะครับผม อ่ะเดี๋ยววันนี้มาดู วาย เอ็ม หน่อยนะครับ เดี๋ยวของบอกว่า กำลังรอบต่ำไม่ค่อยดีนะครับอาจจะฟิตใหม่ด้วยนะครับ อะไรมันกุ๊กกักกุ๊กกักวะ เอาไปดิ โอ้เฟืองให้ลืมหมดเลย เราเดินเบาดิก็เบาไม่ได้ เบาอีก เบาอีกดิเบาอีกได้ไหม เดี๋ยวลองเอาผ้าจับให้หน่อย อะไรของแก โอ้ลักษณะนี้นะดูแล้วหลับแน่นอนเลยนะ คอยนะ อ่า พอ อ่ะนะครับก็ดูอาการคร่าวๆแล้วก็ถ้าเราเร่งไว้แบบเนี้ยเหมือนคล้ายๆมันจะค่อยๆเร่งคือมันเองใช่ไหมอ่า โอเคนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ผมนึกไว้แล้วนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวลื้อเลยไอ้น้อง ดูแลลูกปงลูกปืนน่าจะหมดแล้วเนี่ย เสียให้โละเลย อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็ล้างเรียบร้อยนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับเขาเปลี่ยนลูกปืนแค่ลูกปืนข้อนะครับแล้วก็ลูกปืนแคมเนาะแต่อันนี้เขามันยังแน่นดีนะครับเนี่ย แต่ที่ว่ามันดังนะผมว่านี่นะครับเฟืองนะครับนี่ ดูนะครับดูรอยกินนะครับเนี่ย อ่าบางซี่มันก็หนาบางซี่มันก็บางนะครับอย่างเงี้ยดังแน่นอนนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ปลอกลูกแหวนนี่ของแท้นะครับ นี่นะครับร้อยสิบห้า แอล เอ็ม วาย เอ็ม ตัวเดียวกันนะครับ สำหรับปลอกลูกแหวนนะครับ อ่า แล้วก็ชุดสปริงแต่งนะครับ นี่ อ่ะประกอบเลย อ่ะนะครับตอนนี้ก็ ประกอบแล้วนะครับก็ไอ้นี้อย่างที่ผมบอกนะครับที่ผมบอกว่าสงสัยนะครับไอ้ตัวนี้นี่นะครับ ผมจะเคยบอกอยู่ตลอดนะว่าบางที ปลายข้อเราเนี่ยมันชอบเป็นนะครับเจ้าโลกเนี่ยมันชอบสึกปุ๊บเนี่ยมันจะดันตามมันจะดันขาก็มานาให้เร่งนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมเอาไอ้ตัวนี้ไปแปลงแป๊บหนึ่งนะครับผม
มามันก็รั่วตรงนั้นเนี่ยตรงปั๊มมัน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 
ครับ อ่ะ
รั่วมัน
ก็ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้เปลี่ยนฝาหม้อน้ำใหม่ด้วยเดี๋ยวไปดูยางโอลิงตูดปั๊มเขาตัวนึง เดี๋ยวก่อนลองติดก่อน
มือหมุนเลย
มือหมุนมือหมุน อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับจากที่แรกนะครับที่ว่า
มันเหนื่อยแล้วมันไม่ค่อยอยากจะอยู่ใกล้ๆตัวแล้ว
เอา
เออ
จากที่ว่าเบาไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวจะลองเบาให้ดูนะครับดูที่ว่ามันจะเบาได้ขนาดไหนนะครับ อ่ะติดเลย เอาเลยไงน้อง อ่ะพอ แต่เสียงเฟืองค่อนข้างจะดังหน่อยนะครับ อ่านี่น้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ จากที่แรกที่ว่าเบาแล้วมันก็ค่อยเร่งขึ้นเองนะครับมาร์กเหยียบขายหน่อย อันนี้ข้อลูกปั๊มใหม่นะครับลูกปั๊มใหม่มันก็จะต้องเดินเบาได้ปกตินะครับ อ่ะนะครับ ช่างต๋องลอง สเต็ปกำลังให้ดูหน่อยดิ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองลองเร่งประมาณนึงนะครับอ่ะ ประมาณนี้อ่ะเร่งเท่าตอนแรกนะครับตอนแรกที่ลองให้ดูนะครับ อ่ะดูดิค่อยเด้อ อ๋อ เนี่ย เนี่ยนะครับเสียงเครื่องมันสู้นะครับเนี่ยอย่าให้โหลดนะช่าง จับให้มันดูมีพลังเดี๋ยวโหอย่าจับให้มันดูไม่มีแรงอะเออ อ่ะนี่นะครับ อ่ะผ่อนดิ ลองเบาหน่อย อ่ะลองใหม่ดิ อ่ะนี่นะครับมีความรู้สึกนะครับสู้อยู่นะครับ อ่ะลองใหม่ดิ อ่ะโอเค อ้าวโอเคพอไอ้น้อง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่าเดี๋ยว จะเปลี่ยน O-ring ให้นี้ตรงนี้ไอ้ตัวหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับอันนี้เขาเปลี่ยนปั๊มมาเขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยน O-ring ตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนไปนะครับหนึ่งตัวนะครับ O-ring มา อ่ะโอเคนะครับก็ <coughs> ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับ อยากจะได้ step ไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ อ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ